สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด 1268 โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดระหว่างการแถลงข่าวการจ่ายเงินเยียวยาผู้เสียหายจากเหตุการณ์อาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินถล่มเมื่อมีผู้แทนจากบริษัทจีน ไชน่า เรลเวย์ นัมเบอร์ 10 หนึ่งในผู้ร่วมกิจการค้า ITD-CREC เข้ามาดึงตัวนายเกรียงศักดิ์ กอวัฒนา รองประธานบริหารอาวุโส กลับจากวงสัมภาษณ์นักข่าว สร้างความตกตะลึงการงานแถลงข่าวที่สภาทนายความ ขณะเจ้าตัวกำลังอธิบายความคืบหน้าการเยียวยาและกระบวนการพิสูจน์ DNA ของผู้เสียชีวิตในงานดังกล่าวพันตำรวจเอกทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นประธานสักขีพยานร่วมกับผู้แทนจากสภาทนายความกรมสอบสวนคดีพิเศษกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพและกิจการร่วมค้า ITD-CREC ในการจ่ายเงินช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุแผ่นดินไหวที่ทำให้ตึกถล่มเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2568 เยียวยาครั้งแรกครอบคลุมผู้เสียชีวิต 12 ราย รายละ 1 ล้านบาท และผู้บาดเจ็บ 9 ราย รายละ 200,000 บาท รวม 21 ราย เป็นวงเงินที่กิจการร่วมค้าประสานมายังกระทรวงยุติธรรม และสภาทนายความโดยตรง โดยยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับผลสรุปคดี หรือเจตนายุติคดีแต่อย่างใดนายสุนทรพยัคฆ์เลขาธิการสภาทนายความย้ำว่าการจ่ายเงินครั้งนี้เป็นเพียงการช่วยเหลือเชิงมนุษยธรรมผู้เสียหายยังสามารถยื่นคำร้องขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานอื่นได้ตามสิทธิด้านนายสุภมิตรวัฒนพคุณตัวแทนจากบริษัทไชน่าเรลเวย์ปฏิเสธข่าวลือเอกสารยินยอมความที่แพร่บนโซเชียลมีเดียโดยยืนยันว่าคณะทำงานด้านเยียวยาไม่เคยเปิดเผยเอกสารใดๆต่อสาธารณะพร้อมขอให้ประชาชนอย่าเชื่อข้อมูลในโลกโซเชียลไม่มีการตรวจสอบด้านนายเกรียงศักดิ์ กอวัฒนาระบุว่าขณะนี้ยังอยู่ระหว่างกระบวนการพิสูจน์ DNA ของผู้เสียชีวิตบางรายจึงจ่ายเงินได้เพียง 21 รายแต่ย้ำว่าผู้ที่ยังไม่ได้รับการช่วยเหลือสามารถยื่นเรื่องเข้ามาเพิ่มเติมได้แม้พ้นกำหนด 30 วันจากนี้ก็ตาม
ถ้ามันมีการปรับแก้แบบขึ้นมาตั้ง9ครั้งแล้วแบบทางบริษัทไม่ได้รับทราบเนี่ยค่ะ
ไม่ใช่ไม่รับทราบเรารับทราบครับเรารู้ครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขา คุยกันในที่ประชุมอยู่ทุกครั้งนะครับแล้วก็ เขามีหนังสือสั่งการให้ผมทำอย่างการแก้ไขแบบทุกครั้งเนี่ยถ้ามีผลกระทบกับ งบประมาณ ผมก็จะต้องทำ งานลดให้กับทางหน่วยงานราชการอย่างเช่นเรื่องการ ลดความหนาของผนังลิฟต์เนี่ยนะครับเราก็ต้องทำเป็นงานลดนะครับไม่ใช่ผมเห็นบางคนไปเขียนกันว่าโอ้โหเนี่ยฮั้วกันแล้วก็ ไปลดงานกันผู้รับเหมาได้ผลประโยชน์มันไม่ใช่หรอกครับ
แต่เรื่องปลอมลายเซ็นนะคะ
อันนี้เราก็ไม่รู้ครับผมไม่มีหน้าที่ไปตรวจลายเซ็นใครนะครับ
เรื่องการแก้ไขแบบครับ
อืม
สรุปแล้วต้นเรื่องคนที่ขอให้แก้คือสตงถูกต้องไหมครับ หรือว่าเป็นบริษัทอิตาเลียนไทย
ผมไม่ทราบครับไม่ทราบคืออย่างนี้ครับ เวลาคุณได้รับแบบมาเนี่ยแบบมันอาจจะเกิด ความขัดแย้งกันนะครับอย่างในกรณีของ โครงการนี้เนี่ย มันมีแบบขัดแย้งกัน จำนวนมากนะครับแบบขัดแย้งคือ แบบโครงสร้างไปขัดแย้งกับแบบงานสถาปัตย์แบบสถาปัตย์ไปขัดแย้งกับงานระบบงานระบบไปขัดแย้งกับงาน interior นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยแบบขัดแย้งเนี่ยมันมีมากมายนะครับผมออกเอกสาร สอบถามไปเนี่ย700ฉบับ
อืมถามใครคะ
ถามผู้ควบคุมงานครับว่าจะให้เราทำยังไง
อืม
ให้ผมทำตามแบบโครงสร้างหรือจะให้ผมทำตามแบบสถาปัตย์หรือจะ เอายังไงว่ามานะครับ
เหตุผลที่ถามไป เพราะอะไรคะ
ผมทำไม่ได้ครับแบบมันขัดแย้งกันน่ะ
ในหลักของแบบขัดแย้ง
ผมทำแบบโครงสร้างทำตามแบบโครงสร้างผมก็ไปขัดแย้งกับแบบงานสถาปัตย์
อืม
นะครับเพราะงั้นผมต้องถามครับ
ซึ่งมันเป็นหลักปกติหรือไม่ปกติอะคะ
หลักปกติครับเป็นหลักปกติครับทุกโครงการเนี่ยมีเรื่องแบบขัดแย้งกัน
อ๋อเป็นหลักปกติเนาะ
อยู่แล้วครับ
อืม
นะครับ
อย่างการแก้ไขของลิฟต์ล่าสุดเนี่ยค่ะ ตอนนี้เขาชี้แจงในที่ประชุมว่าอะไรอะคะ
คือตอนนั้นเนี่ยเหมือนกับว่า ทางเดินของ ระหว่างปล่องลิฟต์เนี่ยมันมีเป็นทางเดินที่เขาเรียกคอริดอร์อะไรกันอย่างนั้นนะครับ อันนั้นเนี่ยมันมีความกว้างไม่เป็นไปตาม กฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็สอบถามกันนะว่าเอ๊ะเราควรทำยังไงนะครับ คือตึกนี้เนี่ยมันเป็นตึกราชการใช่ไหมฮะจริงๆแล้วเนี่ย ไม่ได้มีการขออนุญาตกับทางกทมนะครับเพราะว่าตึกราชการไม่จำเป็นเพียงแต่ว่า แจ้งเพื่อทราบเท่านั้นเอง
แล้วการแก้ไขแบบค่ะมันจะทำให้ลดในส่วนของพวกอัตราปูนหินเหล็กอะไรพวกนี้ไปด้วยไหมคะ
คือถ้า
หรือว่าก็ยังใช้สเปคเดิม
สเปคเดิมครับสเปคเดิมครับ
ทีนี้
ถ้าเกิดเป็นเงื่อนไขตามขั้นตอนนะครับตามร่างที่มีการทำเป็นขั้นตอนเนี่ยคนที่แจ้งมาของมาถึง PKW หรือบริษัทที่ควบคุมงานก่อสร้างต้องเป็นบริษัทอิตาเลียนถูกต้องไหมครับ
ใช่ครับผมคือมันในความขัดแย้งกันมันมีหลายกรณีในบางกรณีเนี่ย เราตรวจเจอก่อนเราก็เขียน เอกสารไปสอบถามเป็นเอกสารสอบถามนะครับที่เขาเรียกกันว่า
อืม
RFI นะครับ
ค่ะ
เราก็เขียนไปถามนะครับ
ทีนี้ลำดับให้หน่อยได้ไหมคะว่าตั้งแต่เริ่มถ้าจะต้องออกแบบแล้วลำดับคือสตงส่งต่อมาที่ผู้รับเหมาผู้รับเหมาไปต่อที่ไหนหรือยังไงตามขั้นตอนมันต้องเป็นยังไงอะค่ะขอถามเป็นความรู้หน่อยอะค่ะ
คือ ช่วงไหนครับช่วงเริ่มเลย
ตั้งแต่เริ่มเลยแล้วมีการทยอยปรั่บแก้เนี่ยค่ะ
เริ ม อ๋อเรื่องเราเปิดแก้จริงก็คงเริ่มเรื่องมันก็คง สำหรับตัวปล่องลิฟต์เนี่ย เราเขียน เอกสารไปถามทาง ผู้ควบคุมงาน นะครับผู้ควบคุมงานก็ นำไปปรึกษาในที่ประชุม
ที่ประชุมของ
นะครับ ของคณะกรรมการ ตรวจการจ้าง นะครับหลังจากนั้นเนี่ย ก็ มีท่านหนึ่งก็ตกลงว่าอันนี้เราน่าจะสอบถามผู้ออกแบบ ใช่ไหมครับเราก็ ขอเรียนว่า เราทำงานเป็นตอนนี้ไม่ได้ทำงานเฉพาะของกิจการร่วมค้านะครับเราเป็นคณะกรรมการที่ทำงานร่วมกันอยู่นะครับ เอกสารต่างๆก็ โดยทั่วไปเราก็ต้องการใบมรณบัตรนะครับที่ออกโดยทาง นิติเวชนะครับเรา ต้องการ ทะเบียนบ้านนะครับ ใบ สมรส อะไรต่างๆอย่างเงี้ยเพื่อเป็นการยืนยันนะครับถ้า เราได้ครบพวกนี้เราก็ส่งให้สภาทนายความเพื่อทำการตรวจสอบแล้วก็ให้ กรมคุ้มครองสิทธิ์เนี่ยยืนยันกันอีกทีหนึ่งนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าไม่ช้านะครับแล้ว เรามีความตั้งใจที่จะ รีบดำเนินการให้เรียบร้อยนะครับ
ตอนนี้คือแบบสังคมก็สงสัยกันหลายประเด็นมากเหมือนกันทางบริษัทมีแบบจะแถลงข่าวเป็นทางการหลังจากนี้หรือว่าอะไรมานอกเหนือจากนี้เพิ่มเติมไหมคะ เพื่อจะได้แบบชัดเจนกันไป
คือต้อง <laughs> คือขอเรียนอย่างนี้นะครับคือจริงๆเราอยากจะพูดอะไรหลายๆอย่างแต่ว่าเนื่องจากว่ามันอยู่ในระหว่างการสอบสวนเนี่ยเราก็ไม่อยากพูดอะไรที่มันไปกระทบกับ ปาร์ตี้อื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆเราก็ขอยืนยันว่าจริงๆเราเป็นผู้รับเหมานะครับ เราเซ็นสัญญากับทางสตง.เราก็ทำงานตามแบบนะครับ ในกระบวนการของการทำงานเนี่ยก็มีการตรวจสอบนะครับ กันอย่างผมต้องเรียกว่าที่นี่เนี่ยตรวจสอบกันอย่างค่อนข้างเข้มข้นนะครับ แล้วก็ เราไม่มีเหตุผลอะไรที่เราจะไป ใช้วัสดุที่มัน ไม่ได้มาตรฐานนะครับ อันนี้เราไม่มีเหตุผลนะครับ <coughs> แล้วก็เอกสารที่ทางบริษัท เองเนี่ยฮะคือการร่วมค้าเนี่ยเราได้ ยื่นขออนุมัติจากทางผู้ควบคุมงานเองจากทาง คณะกรรมการตรวจรับวัสดุเองอะไรพวกนี้นะฮะเราก็มีครบถ้วนนะครับ เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของเรานะครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับ
ถ้าพูดแบบนี้ก็แสดงว่าในเรื่องของการแก้ไขแบบแปลนนี่คือเราก็รับรู้รับทราบใช่ไหมคะ
ทีนี้ในส่วนของ
เรื่องการแก้ไขแบบคือต้องเข้าใจอย่างนี้นิดนึงนะครับ ผู้รับเหมาอ่ะผมเคยอธิบายไปครั้งหนึ่งเราเป็นผู้รับเหมานะครับเราทำตาม สัญญาก่อสร้างนะครับ ในเมื่อมีการแก้ไขแบบซึ่งก็มาจาก ทาง ผู้ออกแบบมาจากทาง เจ้าของงานที่มีความประสงค์จะทำอย่างนั้นเนี่ยนะครับของเราเองเราก็ ต้องทำตามนะครับเขามีinstruction มาให้เรานะครับซึ่งพวกนี้มันมีเป็นหลักฐานหมดแล้วครับ ถามว่าเรารู้หรือเปล่า เราอยู่ในหน่วยงานเราก็ต้องรู้อยู่แล้วใช่ไหมฮะว่าเขาขอให้เราแก้ไขแบบนะครับแต่ถามผมต่อว่าแล้วเรารู้ไหมว่าแบบมันแข็งแรงไหมมันควรจะอะไรอย่างเงี้ย คือเราไม่ทราบนะครับ ต้องเข้าใจว่าตึกนี้30ชั้นถ้าคุณแก้ไขอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย คุณต้องไป analyze ตึกทั้งตึกนะครับ
คิดว่ามันจะเป็นความผิดปกติจากใครอะคะที่มัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะมาดูแบบกันเฉยๆแล้วบอกว่าอันนี้ได้ไม่ได้ เรื่องหนึ่งก็คือมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของผู้รับเหมาอยู่แล้วเรื่องที่สองเราไม่มีความสามารถที่จะไปทำอย่างนั้น ผู้ออกแบบก็ ชี้มาว่าจะทำยังไงก็กลับมาที่ PKW เขาก็เอากลับเข้าไปในคณะกรรมการตรวจการจ้างอีกทีหนึ่งว่า ตกลง ผู้ออกแบบ มีความเห็นแบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยในที่ประชุมถ้าเห็นตกลงได้ว่าเอาตามที่ผู้ออกแบบเสนอมาเนี่ย ก็ PKW เขาถึงส่งมาให้ผม
อืม
นะครับผมก็เอามาทำตามที่เขา
ค่ะ
สั่งมานะครับ
มีการคุยกันเรื่องของประเด็นความปลอดภัยในที่ประชุมกันไหมคะว่าถ้าแก้แบบแล้วมันจะมีผลกับความปลอดภัย
ตอน
ในเชิงวิศวกรรมมันต้องมีการคุยกันไหมคะ
คือเรื่องนี้เนี่ยผมอาจจะไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตอนนั้นเนี่ยนะฮะนะครับไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย คนออกแบบเขาเป็นคน ดูแลเรื่องนี้อยู่นะครับถ้าผู้ออกแบบเขายืนยันว่าทำได้ มันก็คือก็
ก็ทำได้
ต้องทำตามนั้นนะครับ
ตอนนั้นที่มีหนังสือทักท้วงไปเนี่ยค่ะอันนี้คือทักท้วงไปตั้งแต่ช่วงไหนอะคะที่ทำหนังสือไปสอบถามถึงแบบการปรับแก้หรืออะไรเงี้ยค่ะ
ท่านครับขออนุญาตสอบถามนิดนึง
โอ้ผมจำไม่ได้แต่เรื่องนี้เนี่ยเป็น
ที่เราทักไปอะค่ะ
step ถูกต้องทุกอย่างนะครับมันเป็น step
ท่านครับในขั้นตอน step เนี่ยเขา
อ๋อโอเคโอเค
ท่านครับเดี๋ยวขออีก5 นาทีขออีก5
เหรอ
นาทีท่านครับขอนี้ไอ้ 700เรื่องเนี่ยที่ทำหนังสือไปเนี่ยฮะท่านฮะ
อ้าว จ่ายไม่จบ
มีเรื่องไหนปล่องลิฟต์เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าข้อกังวลไหมฮะท่านฮะ700เรื่องในปัญหาตรงนี้ฮะท่าน
ประชาชนรออยู่
ค่ะ
อ๋อผม
ใน700เรื่องเนี่ย
ยังจ่ายไม่จบเหรอคะ
ไอ้อย่างนี้เดี๋ยวกันครับ
ค่ะ
คือผมอ่ะเป็นผู้บริหารเพราะฉะนั้นผมไม่ทราบนะครับ
มีการดึงมือแล้ว
บาง
รออยู่นะ
โอ้ ไม่